เจเคโนสวัสดีค่ะ มาพบกับเจเคโนคลิปนี้ขอนำเสนอให้ชมกับบ้านทรงปั้นหยานะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ ยกสูงด้วยพร้อมเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ อยู่บนที่ดินกว้างๆค่ะ ขนาดพื้นที่ สามร้อยสิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน สองร้อยแปดสิบ ตารางเมตรนะคะ กว้างขวางจุใจ สงบ สะดวก เป็นส่วนตัวค่ะ แปลงนี้เลยนะคะทุกท่าน มีสนามหญ้าหน้าบ้านและรอบบ้าน พร้อมต้นไม้หอม เช่น ต้นจำปี ต้นแก้วมุกดา ต้นแก้วพวงดวงใจ ต้นข้าวใหม่ ต้นลูกหม่อน และต้นอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ มี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว ใช้หินแกรนิตอย่างหนาค่ะ หนึ่ง ห้องโถงนะคะ มีสนามหญ้าหน้าบ้านให้พักผ่อน ภายในบ้านมีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวาง สองร้อยแปดสิบ ตารางเมตร น้ำ ไฟ มีพร้อมค่ะ สายไฟทองแดงเกรด A เดินใหม่ทั้งหลัง ระบบน้ำใช้ได้ สอง ระบบ ทั้งน้ำประปาหมู่บ้านไหลแรงดีด้วยนะคะ และระบบแท้ง พร้อมระบบกรองน้ำค่ะ โครงสร้างแข็งแรงดี หลังคาไม่รั่วซึม รั้วรอบขอบชิด กำแพงปูนทั้งสี่ด้าน หน้าบ้านติดสระน้ำหมู่บ้าน บรรยากาศเป็นส่วนตัวอยู่ในชุมชน เพื่อนบ้านเป็นมิตรนะคะ ขายของออนไลน์ได้ค่ะ ขนส่งสามารถเข้ารับได้ถึงนะคะ เน็ตถึงทุกค่ายเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีของแถมภายในบ้านให้ด้วยนะคะ ของแถมเบื้องต้นที่จะได้นะคะ มีแอร์ หก เครื่องค่ะ แท้งน้ำ ห้าพัน ลิตร พร้อมปั๊มน้ำ กล้องวงจรปิดระบบฮาร์ดดิสก์ สี่ จุด เตาแก๊สแบบฝังกระจกหนา อย่างดีเลยค่ะ มีที่ดูดควันระบบสัมผัสและถังแก๊สด้วยนะคะ มีไฟโซลาร์เซลล์รอบบ้าน มีเครื่องทำน้ำอุ่น เฟอร์นิเจอร์ ตู้ เตียง โต๊ะ ชั้นวาง ทีวีค่ะ สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะ พร้อมอยู่พร้อมพักอาศัยได้เลยค่ะ เป็นที่ดินปลอดภาระ ที่ดินโฉนดพร้อมโอนค่ะ ราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลพระยืน อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นค่ะ อยู่ใกล้ ซี เจ เซเว่น ดี ไอ วาย สถานีตำรวจ ตลาดสด โรงพยาบาล ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นนะคะ และยังอยู่ใกล้กับตลาดนัดด้วยค่ะ การสัญจรไปมาเดินทางสะดวกสบายเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ท่านสามารถติดต่อสอบถามนัดชมแปลงจริงได้นะคะ นัดหมายล่วงหน้า หนึ่ง วันค่ะ เพื่อเข้าชมแปลงจริงในประกอบการตัดสินใจค่ะสำหรับในวันนี้ เจ เค โนะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ